สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้คือ 27 กค66 นะคะ ก็ จริงๆแต่เรา ทำตามระบบ Big Step 50-50 วันนี้ก็จะปิด หน้างาน พอร์ตว่างตั้งแต่ ช่วงบ่าย 2นะคะ ก็คือจบงานไปแล้วนะคะ แต่พี่หลายคนบอกว่ายังมีทุนยังมีงบยังมีเวลาอยู่นะคะ อยากจะเทรดต่อเพื่อทำกำไรวันนี้และช่วงเย็นขึ้นไปอีกนะคะ เพื่อจะตะลุยข่าวหรืออะไรเนาะ ถามว่าทำได้ไหมเล่นต่อได้ไหม อยู่ที่สิทธิ์และจิตใจของพี่เลยนะคะ โฟเรกนะคะ และเงินทุนในกระเป๋าของเราถ้าเราคิดว่าเรา MM ควบคุมได้นะคะ เอาจริงๆเลยคือตัวเองก็ ลองต่ออีกหนึ่งไม้นะคะ ถ้าพอร์ตว่างแล้วแนะนำว่าให้พี่กดแค่ข้างเดียวนะคะ ดูแนวโน้มว่าเขาจะไปทางใด หรือจะกด sell ข้างเดียว หรือจะกด buy ข้างเดียวก็ได้นะคะ แล้วให้เขาลากไป ถ้าเขาลากนะ เหมือนตัวอย่างเนี่ย เพราะว่าบางคนบอกว่าอยากจะหารายได้ อยากจะเพิ่มรายได้อีก นะคะ ก็นี่ทำให้ดูนะไอ้ที่ว่าเราพอร์ต100 เหรียญกันนะ เนี่ยทำให้ดู จริงๆกด sell ข้างเดียวนะ เมื่อกี้เนี่ยกด sell ข้างเดียว ถามว่าติดลบเยอะไหม เขาออกมา4ไม้เขาออกมา4ไม้ก็ติดลบไป 1.21 เหรียญ US นะคะ นี่เปิดเผยหน้าตาชมหน้าให้ชมกันเลยนะ เราออกหลอดตอนนั้นอยู่เราออก กราฟตอนนั้นอยู่ที่ 0.01 นะอยู่ที่ 194 1974.66 ตอนนี้กราฟเขาวิ่งขึ้นไปที่ 1977.75 นะคะ ก็เป็นเวลาเย็นที่ ใกล้จะเข้าสู่ช่วงตลาดอเมริกาเปิดนะคะ ถามว่าช่วงนี้คือช่วงเสี่ยงไหม ก็มีกำลังเสี่ยงอยู่นะคะ แต่ถ้าเรา MM มากพอ เงินเราในพอร์ตเราพอนะคะ เดี๋ยวกราฟเขาจะลากเราขึ้นไปแค่ข้างเดียว เพราะฉะนั้นการ ถูกทำลาย ก็อาจจะเบาลงกว่าการอยู่สองข้างทั้ง buy และ sell จะถูกดึงลบน้อยกว่า แล้วมีอยู่แค่ข้างเดียวก็ กราฟเขาขึ้นไปเหมือนตอนนี้กราฟเขาขึ้นไปนะคะจากจุดที่เราเข้าซื้อกันที่1974เนาะ ตอนนี้เขาขึ้นไปจนถึง1978แล้วก็ย่อตัวลงมาเพราะฉะนั้นไม้แก้ของเราก็จะออกหลายไม้มากขึ้นอันนี้คือการให้ลิชชี่ทำงานจริงๆนะคะลิชชี่เขาจะทำงานโดยการออกไม้แก้ให้เรา พี่หลายคนอาจจะบอกว่า กลัวการออกไม้หลายๆไม้แล้วไปถ่างเขาออกไป ไปตะลุยข่าวแล้วถ่างเขาออกไปเอาจริงๆเลยคือกฎของลิชชี่ห้ามยืดห้ามถ่าง ห้ามแก้ไม้ด้วยมือกด TP กดทำกำไรด้วยมือกดออกหลอดด้วยมือเพิ่มไม่ให้ทำเด็ดขาดนะคะอันนี้เราต้องรักษากฎให้มั่นเลยเพราะจริงๆลิชชี่เนี่ย เขาเปิดในระบบลิชชี่มาประมาณ2เดือนเอาเลยจริงๆก็คือตัวเองก็เพิ่งเริ่มได้ประมาณเดือนกว่าก็ยังไม่เข้าใจในตัวลิชชี่มากเท่าไหร่แต่ณวันนี้อาทิตย์นี้เนี่ยถือว่าเราเป๊ะกับระบบลิชชี่เต็มร้อยเลยนะคะ เพราะนั้นเรียกว่าความเสี่ยง ต่ำ รายได้จริงรายได้เกิดขึ้นจริงเก็บกำไรทุกวันนะคะเก็บกำไรทุกวันแล้วก็เร็วด้วยเหมือน pip 50นะคะเราใช้ pip 50เป๊ะเลยห้ามยืดห้ามถ่าง ที่ผ่านมาไม่เป็นไรนะคะ เราพลาดในบางจุด ความเข้าใจยังไม่ตรงกับลิชชี่นะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆหลายคนก็อาจจะเกิดความลังเลและสับสนในใจว่า จะได้ผลจริงไหมเอาจริงๆคือทุกคนเริ่มต้นไม่ต่างกันมากเพราะฉะนั้นเราไม่โทษกันนะคะเราไม่โทษกันว่า คนนั้นผิดคนนี้ถูกเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะวันนี้ยังไม่สายที่เราจะเริ่มต้นกันใหม่นะคะเริ่มต้นกันใหม่เพราะฉะนั้น ถ้าใครคิดว่าอยากจะลองข้างเดียวก็ลองได้นะคะจะลองไม้บายหรือไม้เซลฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้เพราะยังไงปิ๊บ50เขาวิ่งไปกี่จุดถ้าเงิน MM ในพอร์ตเรามันพอ มันไม่แตกมันไม่ล้างมันลบไม่ได้มากเกินไปนะคะไม่ได้มากเกินไป แล้วเดี๋ยวเขาจะรวบทำกำไรให้เราเห็นชัดเจนนะคะ ไอ้ที่เสียแล้วเสียไปไม่เป็นไรเรานึกถึง รุ่นพี่ๆนะคะที่เขาทำโฟเร็กมาเรียนรู้ลองผิดลองถูกหมดกันไปเยอะและมากกว่าเราอีกหลายร้อยหลายพันเท่านะคะ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เมื่อประสบการณ์และความรู้เขามากขึ้นเขายอมที่จะเริ่มต้นใหม่เอาคืนตลาดใหม่เก็บกำไรใหม่ทุกคน มีโอกาสมีเวลาแก้ตัว ขอแค่เราอยู่ในระบบ อย่าทิ้งหาย เราเจอแล้วทางออกว่า Ea Richy นี่แหละคือของจริงที่จะทำกำไรให้เรารายวัน เป็นรายได้พหุคูณ เป็น overball นะคะ overball ของตลาด forex ได้จริงๆนะคะ จาก 100 แล้วทบไป 200 300 ถ้าใครอยากได้เยอะก็ให้เพิ่มทุนเข้ามาในพอร์ต เพิ่มทุนนะคะ เพิ่มทุนแล้วหลอตใหญ่ขึ้น ตรงนั้นก็จะทำกำไรรายวันได้นะคะ ดังนั้นเราทำให้เห็นว่าพอร์ต 100 เก็บมาไม่กี่วันก็กำไรรวมๆแล้ว 30 เหรียญไปแล้ว ดูเหมือนน้อยแต่เขาได้ทุกวัน 5 เหรียญ 10 เหรียญ 8 เหรียญนะคะ ถ้าใครที่มีเงินเยอะ 500 1,000 ก็ค่อยไปเพิ่ม หลอตเพิ่มเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆอย่าขัดแย้งกับตัวเองหรืออะไรคลางแคงใจนะคะ เริ่มพรุ่งนี้เลยนะ พรุ่งนี้เลยใครที่พอร์ตว่างพอร์ตสะอาด แต่วันนี้ทำให้ดูนะคะทำให้ดูว่าปิด job ไปแล้วเมื่อบ่าย ตอนนี้เหลืออยู่ข้างเดียวคือไม้ sell นี่เห็นไหมไม้ sell นะคะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆแก้ไม้และรวบทำกำไรกราฟเขาวิ่งขึ้น เดี๋ยวเขาก็ย่อลงนะคะ เขาวิ่งขึ้น เดี๋ยวเขาก็ย่อลง เพราะว่า pip step 50 50 Richy เขาจะช่วยแก้ไม้และทำกำไรให้เรานะ ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยเขาวิ่งขึ้น เดี๋ยวเขาก็ย่อลงมา กราฟเขาจะมีขึ้น มีลง มีย่อตัว เพราะฉะนั้นอย่าไปยืด อย่าไปหด pip step เขานะคะ เดี๋ยวเขาก็ลงมาทำกำไรรวบกำไรให้เรา เราทนรอให้ได้นะคะ ทนรอให้ได้ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่เรากลัวไปก่อน เกิดอาการ panic กลัวมั่งละอะไรมั่งละ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์เป็นโดมิโนที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาตั้งหลัก เราเจอของแท้เจอของดีเจอระบบที่มันไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้วนะคะ ไม่ต้องเอาความรู้อะไรมาเลย กด sell กด buy หมดเติม sell เติม buy อย่างละไม้แค่นั้นกำไรมาเนาะเราเป็นกำลังใจกันนะคะ อย่าคิดมากนะคะ ถ้ารู้สึกว่าวันไหนเครียดเพลียนะ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เข้านอนนะคะ เข้านอนให้ไว อย่าให้กราฟควบคุมจิตเรา เราต้องควบคุมเขา เราต้องเป็นนายเขา พูดง่ายๆแค่นี้เลย ต้องเป็นนายเขา ไม่ให้เขาเป็นนายเรา เราเทรดเพื่อใช้ชีวิต แต่เราไม่ได้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเรามาเทรดจนร่างกายเราไม่ได้พักผ่อน เอาใหม่นะคะ เริ่มต้นกันใหม่ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูกในตลาด โฟเรก เรามีแต่ว่าเราใช้ Ea Richy อย่างถูกต้องและเข้าใจกับเขา แล้ววันนี้เราจะทำกำไรทุกวัน ทุกวันเป็นพหุคูณแล้วมากขึ้นมากขึ้น เป็นกำลังใจกันและกันนะคะ เราเป็นเพื่อนที่เดินร่วมเส้นทางไปด้วยกันนะคะ พี่ๆนะ เป็นกำลังใจค่ะ เดี๋ยวเจอกัน เก็บกำไรทุกวันนะ สวัสดีค่ะ